ผู้ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทยังมีหน้าที่ต้องบำเพ็ญความไม่ประมาทดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งชรามรณะซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องธรรมสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะตามที่เป็นจริง ขอพึงบำเพ็ญความไม่ประมาทเพื่อให้รู้ในชรามรณะในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะในความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะในข้อปฏิบตัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุ้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะตามที่เป็นจริงดังนี้ในกรณีแห่งบทว่าชาติภพอุปาทานตันหาเวทนา ภาษะสลายตนะนามรูปวิญญาณก็มีคำตัดอย่างเดียวกันกับคำตัดของบทว่าชรามรณะข้างบนนี้ตรงกันทุกตัวอักษรต่างกันแต่สิ่งที่หยิบขึ้นพิจารณาจนกระทั่งถึงบทสุดท้ายอันเกี่ยวกับสังขารดังที่มีอยู่ต่อไปข้างล่างนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งสังขารทั้งหลาย ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขารซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขารซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารตามที่เป็นจริงเขาพึงบำเพ็ญความไม่ประมาทเพื่อให้รู้ในสังขารทั้งหลายในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขารในความดับไม่เหลือแห่งสังขารในข้อปฏิบัติ เครื่องทำศาสตร์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารตามที่เป็นจริงดังนี้